สวัสดีครับ วิเคราะห์กราฟประจำวันที่ 7 นะครับ เดือน 2 นะครับ วันนี้ใน Forex Factory มันไม่มีข่าวนะ แต่ว่าใน Investing นี่มีข่าวน้ำมันดิบ 3 กะโหลก 2 ทุ่มครึ่งข่าวส่งออก นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้มันประมาทข่าวส้มไม่ได้นะ มันก็ต้องมีผลมาก แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เท่าไหร่ ต้องไปดู 4 ทุ่ม ครึ่ง ข่าวน้ำมัน คาดการณ์มาติดลบ คาดจริง หนังคนละม้วนเลยเนี่ย คาดการณ์ 0.1217 เลยเหรอ ถ้ามันคาดการณ์ออกมา ต่ำอย่างนี้นะครับ แล้วถ้ามันออกค่าจริงมันแดงนี่มีเอฟเฟกต์เลยแหละข่าวเนี้ย ดูจากคาดการณ์ ก็ครั้งก่อน 1.23 M ค่าจริง 1.23 โอ้คาดการณ์มันติดลบเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอเค ถ้างั้น 4 ทุ่มครึ่งว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของ sideway แคบๆนะครับ ก็คือ time frame เล็กอาจจะลงนะครับ แนวรับอยู่ที่ 2025 นะครับ ของ M15 จดนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูใน MT4 กัน เห็นไหมครับว่าที่ผมบอกให้เทรดในกรอบเนี่ยก็คือ มันเบรกออกมาก็จริงนะ แต่ว่า มันถูกกดเอาไว้ด้วยเทรนด์นะครับ ที่ยังลงไม่ได้และก็ยังขึ้นไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นดู Go Meter ประกอบนะครับ เรารอปิดแท่งในการเทรดนะครับ ถ้าดูเป็นกราฟแท่งเทียนก็ จะอีกอารมณ์หนึ่ง ทีนี้ M30 เนี่ย มันลงมา test ที่เส้น EMA แล้วคุณก็ดู อีกปิดแท่งอีก 9 นาที M30 มันเป็นยังไง ถ้ามันสะบัดขึ้นกระบายตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่เลยกรอบนี้หรอก 2035 นะครับ กับแนวรับ 2032 นะครับ กรอบมันจะอยู่ที่ประมาณ 300 จุด ถ้ามันเทไปทางไหนนะครับ มันก็จะไปทางนั้น ถ้ามันหลุด 2037ขออภัยฮะ แนวรับ 2032 ครับ แล้วก็แนวต้าน 2037 ถึง 2038 นะครับ ถ้ามันเลือกทางไปทางใดทางหนึ่งก็ค่อยเทไปทางนั้นนะครับ แต่ว่าเทรนใหญ่ก็ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นอยู่นะ นี่มันแค่ย่อนะครับ วิเคราะห์เบื้องต้นได้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยว 4 ทุ่มครึ่งข่าวน้ำมันว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็เก็บ sideway สั้นๆอย่างเงี้ย คือย่อก็ทำ V shape กับ buy แล้วก็ต่อสั้นไปนะครับ ก็ได้100-200 จุดก็พอแล้ว แล้วก็เลิกเทรดไปเลย แต่ว่าวันนี้มันน่าจะ sideway ทั้งวันน่ะ จนกว่าจะทุ่มครึ่งอ่ะ มันน่าจะเริ่มวิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิเคราะห์เบื้องต้นเพียงเท่านี้ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ